โอเคสวัสดีครับอาจารย์โป้ง
สวัสดีครับอาจารย์ต่ายขอบคุณที่ให้เกียรติผมนะครับมาสัมภาษณ์ในครั้งที่สองครับด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งครับอาจารย์
โอเค โอเคยินดีครับคราวนี้
ครับ
วันนี้จะชวนคุยในประเด็นที่ค่อนข้าง dark นิดนึงนะก็คือช่วงที่
ครับ
เรียนปอเอกแล้วก็อาจจะมีช่วงที่มีปัญหาอะไรเงี้ยมีแบบภาวะที่แบบค่อนข้าง burnout อย่างเงี้ยอันนี้
ใช่ครับ
ก่อนที่จะไปถึงประเด็นนั้น อาจารย์ลองเท้าความช่วงที่อาจารย์ จบโทใหม่ๆแล้วก็ไปเรียนตั้งใจว่าจะไปเรียนปริญญาที่เยอรมันตอนนั้นอาจารย์วางแผนยังไงว่า ตั้งเป้าไว้จะเรียนกี่ปีอะไรหรือว่าคิดว่าจะต้องเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วเจอจริงมันหนักกว่าที่คิดไว้เยอะไหมครับอะไรประมาณนี้ครับก็เริ่มต้นก่อน
ครับเริ่มต้นตอนแรกนะครับทาง professor ที่นู่นก็เขียนแล้วว่าหลักสูตร3 ปีครับแต่ผมได้พอมาเรียนจริงๆแล้ว
อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้นครับคือจบ3-4 ปีได้นี้นับคนได้เลยครับน้อยมาก
อืม
ส่วนใหญ่จะมาตรฐานที่แลบ ที่ผมอยู่ภาควิชาที่ผมอยู่เนี่ยประมาณ5 ปีครับโดยทั่วไป
โดยเฉลี่ยใช่ไหม
ประมาณนี้ ครับเฉลี่ยคือ5 ปี5 ปีนี่คือค่ามาตรฐานครับคนจบ4 ปี3 ปีนี้นับคนได้แล้วครับน้อยมาก ก็คืออาจจะได้เรื่องของผลการทดลองบางทีอาจจะยังได้ไม่พอใจเขาก็ให้ต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
ช่วงปีแรกปีที่สองผมก็ยังสบายๆอยู่คิดว่าเดี๋ยวก็จบหน้าเดี๋ยวก็จบหน้านิดเดียวเองมันก็ ไม่ใช่อย่างนั้นครับมันก็ ผมไม่รู้ว่าระหว่างทางต้องเจออะไรบ้างเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นอุโมงค์ที่ยังมืดอยู่ผมก็ค่อยเดินไปเดินไปในอุโมงค์มันยังไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไรบ้าง ครับพอปีที่
อืม ตอนนั้นเตรียมใจไว้ไหมว่าจะต้องเจออะไรบ้างเจอปัญหาเนี่ยอะไรบ้างเนี้ยตอนนั้นเตรียมใจไว้หรือว่าคิดวางแผนไว้หรือเปล่าหรือว่า
เพราะว่า
มันค่อยๆมาเข้ามาทีละนิดทีละนิดนะครับ
เข้ามาทีละนิดครับเพราะว่าอย่างผมก็ไปในห้องสมุดของภาควิชาเนี่ยจะมี เล่ม thesis แต่ละคนว่าใช้เวลากี่ปีจบซึ่งแต่ละคนก็จะเป็น5 ปี5 ปีอย่างต่ำเนี่ยครับผมก็เริ่มเอะใจว่าเอ๊ะมันเพราะอะไร
อืม
ทำไม ผมก็เลยตอนนั้นก็เริ่มเตรียมตัวเตรียมใจแล้วครับว่ามันต้องเกิดกับเราแน่ๆเพราะว่า
ต้องนานแน่ใช่
เราก็ไม่ได้เป็นคนพิเศษอะไร
อืม
ก็เลยสุดท้ายก็ไปเรื่อยไปเรื่อยมันก็ผมก็เลยสักพักก็รู้ครับว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองมันเรื่องของงานเรื่องของอะไรบางทีผลการทดลองมันไม่เป็นตามที่ตั้งใจไว้
อืม
ประมาณนี้ครับ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็เลยต้องทำต่อไปเรื่อยบางทีด้วยความเป็นคนเยอรมันก็ต้องเข้มนิดนึงเนี่ยครับ พอปีที่สามก็สี่ห้าก็
อืม
เริ่มเริ่มนิดนึงแล้วครับเริ่มจะเอ๊ะทำไมยังไม่จบสักทีเพราะว่า ก็คือแน่ทุกคนครับแน่นอนครับอะไรนะครับ
มีความกดดันไหมครับตอนนั้นมีความกดดันไหมครับมีความกดดันในช่วงการเรียนไหมครับ
มีครับช่วงปีประมาณปีที่สามปีที่สี่ก็จะเริ่มมีคนรอบข้างมาถามว่าเมื่อไหร่จะจบจะจบเมื่อไหร่
ผมจะจบเชื่อคำถามนี้เป็นคำถามที่ยอดเสียดแทงครับ
ใช่ครับ ครับครับพูดง่ายคือเป็นคำถามที่หยาบคายมากสำหรับนักศึกษาปริญญาเอกครับ
คนนี้อืม
ใช่มันเป็นอะไรที่หยาบคายแล้วคือผมทุกคนนะครับก็ รวมทั้งตัวผมเนี่ยก็ต้องเกิดการเปรียบเทียบ กับคนอื่นๆ
อืม
ยิ่งประเทศเยอรมันเนี่ยส่วนใหญ่จะจบช้าแล้วก็เกิดการเปรียบเทียบระหว่างคนที่เรียนที่เมืองไทยเรียนที่ประเทศอื่นๆเช่นอเมริกาหรือญี่ปุ่นเนี่ยครับ
อังกฤษ อังกฤษ อ๋อ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยใช่มาที่หลังผมครับจบก่อนครับ
อืม
หรือบางคนมาใกล้ๆกันจบไล่เลี่ยกับผมอย่างเงี้ยครับก็เลยเกิดการเปรียบเทียบเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนเหล่านั้นว่าเขาจบแล้วเขาเริ่มทำงานเป็นอาจารย์แล้วผมก็มานั่งย้อนมองดูตัวเองว่า เออ ทำไมเราทำอะไรอยู่ตรงเนี้ยทำไมเรายังไม่ไปถึงไหนสักที
อืม
แล้วความยากอย่างที่สองคือ แน่นอนครับผมไม่ได้อยู่ บ้านเกิดตัวเองเยอรมันเพราะว่าอยู่เนี่ยก็รู้ดีว่าจะอยู่ได้ต้องมีวีซ่าครับก็ต้องมีการต่อวีซ่าเรื่อยๆซึ่งถ้าเริ่มปีที่สามปีที่สี่เนี่ย
อืม
ทางที่ถ้าภาษาเยอรมันคือ Auslandamt คือเป็นที่ต่อวีซ่าสำหรับนักศึกษาเขาจะเริ่มถามว่า คุณจะจบเมื่อไหร่ ตอนนั้นเริ่มกดดันแล้วครับ
เดี๋ยวคำถาม
นี่ปีแก่ๆเออครับแล้วก็
ที่เปลี่ยนแปลงอีกแล้ว
professor ก็จะมีสัญญาเวลาไปต่อวีซ่าเนี่ยจะมีตัวเรียกว่าตัวสัญญาว่าจะให้ต่อถึงเมื่อไหร่คือเป็นเหมือนของผมต่อทุกๆ6 เดือนนะครับ6 เดือนเหมือนต่อเวลาต่อเวลาชีวิตไปผมก็ ลุ้นครับว่าไปต่อวีซ่าแต่ละทีถ้าเปรียบเสมือนกับนักโทษคือ เหมือนขึ้นลานประหาร
ถ้าเขา ถ้าเขาไม่ให้ต่อนี่ก็จบเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับให้กลับเลยครับแต่ส่วนใหญ่เขาให้ครับเพราะว่ามีจดหมายจาก
อืม
professor มาโอเคคุณให้ต่อนะฉันมีตำแหน่งงานให้คุณก็ต่อใจได้คือเวลาไปขอ professor นี่ผมก็ต้องลุ้นว่าเขาจะให้ต่อไหม ครับจดหมายจากทาง
อืม
professor ที่นู่น ก็คือถ้ามีก็ได้ครับแต่ก็กังวลเหมือนกัน
แต่ก็คือทุกๆหกเดือนก็จะมีสภาวะแบบนี้
คือเหมือนขึ้นหลัง ครับ
ที่ต้องแบบมาต่อวีซ่าต่อวีซ่าในช่วงที่ประมาณปีสามปีสี่ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับมี
ช่วงนั้นก็ยังต่อทุก6
ครับเพราะ
เดือนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ6 เดือนหรือบางทีอาจจะปีหนึ่งเนี่ยครับแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะเราก็ต้องมีความก้าวหน้าของงานประมาณหนึ่งเขาถึงจะโอเคอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ จะต่อให้
ครับใช่ครับก็เพราะที่ต่อวีซ่านั้น
แล้ว
เจ้าหน้าที่แต่ละคนก็ตามสไตล์คนเยอรมันครับหน้าบึ้งไม่เป็นมิตรเลย ครับหน้าบึ้งมาก
ไม่ได้แบบแนวแบบให้กำลังใจเราแบบให้แบบไม่ใช่แบบแนวไทยๆไม่มีนะแบบนั้น
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับ เขาเป็นอย่างนี้กับทุกคนครับไม่ใช่เฉพาะคนไทยคนต่างชาติหรือว่าคน <coughs> ขออภัยนะครับคนของเขาเองก็เหมือนกันคือส่วนน้อยครับที่ยิ้มแย้มน้อยมากครับ บางคนก็ยิ้มแย้มแต่ผมไม่เจอนะผมอาจจะโชคไม่ค่อยดีไปเจอคนดุ เพราะว่าคนเนี้ยจะอยู่กับเราตั้งแต่วันแรกที่เราเหยียบประเทศเขาจนกระทั่งเราจบเลยครับจะเป็นคนเดิมที่มาดู
อ๋อเจ้าหน้าที่คนเดิมเลยครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่คนเดิมเลยครับ
ใช่ครับกับเรา เขาจับตาเราอยู่ครับ
อ๋อคน เขารับผิดชอบเป็นรายบุคคลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คนเดิมเลยครับ ใช่ครับเป็นรายบุคคลแล้วก็เขาจะดูความเคลื่อนไหวบัญชีเราว่าเงินเข้าเงินออกอะไรยังไงอันนี้ก็สำคัญครับคือก็กดดันเหมือนกันไปผมไปทีไรก็เจอคนเดิมหน้าบึ้งใส่ตลอดเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็ บางทีก็กดดันเหมือนกัน
ไม่อยากไปเจอพูดง่ายๆไม่อยากไปเจอ
ไม่อยากจะครับก็เป็นสภาวะที่เครียดยกกำลังสองเพราะว่าถ้าเป็นเมืองไทยเราก็ยังรู้ว่าเราได้อยู่แน่เพราะว่าเป็นประเทศของเรา
แล้วเราก็มีอาจจะมี
อยู่ที่นั่นก็เหมือนเก็บ ใช่ครับ
แล้วช่
พลเมืองชั้นสอง
วงนั้น นักเวลา ภาวะมันตรงนั้น มันสะสมมาเป็นเวลาสัก
ใช่ครับ
ช่วงยาวไหมครับ หรือที่ว่าจะเริ่มพอเริ่มกดดันเริ่มมีอาการ
ยาวก็เรื่อยๆครับ ครับใช่ครับ
แบบ
ก็เรื่อยๆครับคือที่ยิ่งหนักคือผมก็ว่าไม่ คือเพื่อนๆคนรอบข้างนี้ไม่มีใครเข้าใจผมเลยครับ คือเขาก็ถามผมว่าโป้งเมื่อไหร่จบคนไทยนะครับก็เมื่อไหร่จะจบ
โอ้
ผมก็บอกว่าก็สักปีหน้าอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าปีต่อไปก็ยังไม่จบสักทีก็ผมก็มาทราบทีหลังว่า แต่ละคนนี้รู้สึกจะหมั่นไส้ผมเพราะว่าทำไมอ่ะในเมื่อคุณจะจบคุณไม่จบสักทีพูดว่าจะจบปีนี้ก็ยังไม่จบรำคาญอะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมก็เลยอ่ะก็
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวที่เรากำหนดอะ
ครับใช่ครับผมก็เลย ไม่ว่าอะไรละเขานะครับเพราะว่าเขาไม่เข้าใจว่า
อืมความยาก
ระบบการเรียนปริญญาเอกเนี่ยเป็นอย่างไรครับ แต่ก็ยังโชคดีอยู่บ้างครับครับ
แล้วคน ครับ
โชคดีตรงที่ว่าคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยท่านก็ผ่านการเรียนระดับปริญญาเอกมาก่อนท่านก็เข้าใจครับก็พยายามให้กำลังใจแล้วก็มีกระตุ้นบ้างอะไรเงี้ยครับ
โอ้
ประมาณนี้ก็ยังมีคนที่เข้าใจผมบ้าง
อ๋อโอเค
ครับ
แต่แสดงว่ากำลังใจหลักๆก็มาจากครอบครัวด้วยช่วงนั้นใช่ป่ะ
ใช่ครับหลักๆเลยครอบครัวครับถ้าไม่มีครอบครัวนี่ผมคงไม่ลุยจนจบอาจจะถอดใจละ
อ๋อ โอเค พอตอนช่วงปีไหนที่เริ่มมีภาวะที่รู้สึกว่า หมดไฟ burnout ครับเป็นช่วงประมาณปีไหนปีสามเนี่ย
ปีที่ ห้าครับประมาณเริ่มแล้วเพราะว่ามัน
อ๋อปี สามปีสี่ก็ยัง
ปี ครับ
พลังก็ยังมีอยู่นะ active ยัง
ครับมีอยู่ครับเพราะว่าคิดว่า5 ปีมันมาตรฐานยังได้อยู่พอเริ่มปีที่หกนี่เริ่มแบบตายละ มันต้องเร่งละอะไรเงี้ยครับผมก็เลย
อ๋อ
ผมก็เลยไป แนะที่บ้านก็แนะนำว่าลองไปคุยกับอาจารย์ตรงๆแล้วกันผมก็เลยไปคุยกับ professor ตรงๆ ก็ท่านโชคดีครับที่ผมได้ professor ที่เขาเข้าใจก็ให้กำลังใจครับก็ดีตรงนี้ก็คือในความโชคไม่ดีก็ยังมีโชคดีอยู่บ้างตรงนี้ professor ผมน่ารักมาก คนเยอรมันที่น่ารักมากให้กำลังใจครับผมก็รู้สึกดีกับเขาเพราะว่า
อ๋อ ช่วงประมาณ ช่วงประมาณปีไหนครับที่ว่า
ใช่ครับ ปีหก ครับ
ปีหก
ที่ว่าครับ ก็คือให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับก็ยังติดต่อทุกวันนี้ครับอย่างเมื่อกลางปีเนี่ยผมก็ยังท่านก็ยังเชิญผมไปพูดเลยที่แลบเขากลางปีกรกฎาที่ผ่านมายังติดต่อกันอยู่ครับเป็น กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะยังติดต่อกันเรื่อยๆ professor
ช่วงที่บอกมีอาการ
ดีมากครับ
burnout นี่มันมีอาการแบบไหนบ้างครับช่วงประมาณปีหกปีห้าปีหกใช่ไหมครับ มันหมดไฟหรือว่าไงครับหรือว่ามันท้อแท้หรือว่าไงครับ
ใช่ครับมัน หมดไฟคือ ไม่อยากทำอะไรแล้วครับคืออยากจะหยุดตรงนี้เลยคือผมก็เลยแก้ด้วยการหยุดทุกอย่างแล้วก็ไปท่องเที่ยวสั้นๆอะไรเงี้ยครับ
เที่ยวใช่ไหม
ครับก็คืออีกผมอยากจะฝากนิดนึงว่า
อืม
ใครไหวไม่ไหวเนี่ยให้ประเมินจากตัวเราครับว่าถ้าไหวก็สู้ต่อถ้าไม่ไหวก็ ก็เป็นซึมเศร้าก็ไปพบจิตแพทย์ครับซึมเศร้าไม่ได้เป็น ความอ่อนแอนะมันเป็นโรคครับ
โลก
จำไว้ ครับ เป็นโรคคือเหมือนกับเป็นหวัดก็ต้องไปรักษาอย่างเงี้ยครับตอนนั้นผมไหวก็เลยอ่ะก็ไม่ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นถึงขั้นนั้นคิดว่าไหวก็เลยลุยต่อจน
อืม
ได้ครับ ประมาณนี้
อ๋อ
ก็พยายามนึกครับ
ช่วงนั้นช่วงที่ ครับโอเคต่อครับอาจารย์เชิญครับ
พยายามนึกถึงปลายทางเขาไหมว่าถ้าเราสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นไงบ้างจะเป็นยังไงคนจะเราจะมีหน้าที่การงานดีๆเราจะมีคนนับหน้าถือตาอะไรเงี้ยครับพยายามนึกถึงปลายทางเข้าไว้
เพื่อจะ สั้น
ใช่ครับผลักดันแล้วก็พวกคำดูถูกพวกทุกอย่างเนี่ยที่ผมได้รับก็มาเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันครับครับพลังให้ดันต่อไปก็คืออยากจะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราก็ทำได้นะ
พลัง อ๋อ
เราทำได้เราไม่ได้เหมือนที่คุณพูดอะไรแบบนี้ครับประมาณนี้
ช่วงที่ burnout ที่ว่าหยุดไปเลยเนี่ยไปเที่ยวเลยเนี่ยใช้หยุดไปนานไหมครับเป็นนานไหมครับช่วง
ไม่ไม่ ไม่นานครับอาทิตย์สองอาทิตย์เพราะว่าผมก็กังวลเที่ยวก็ยังกังวลบ้างว่ามันต้องเสร็จนะไม่สนุกเท่าไหร่เพราะมันยังมีตรงนี้ติดชะนักหลังอยู่ครับก็แป๊บๆครับไม่นานผมแบบ
ไม่นาน อ๋อ เที่ยวแบบไม่สนุกอ่ะ ก็เหมือนกับว่าอยากจะรีบไปชั่วคราวอะไรประมาณนั้นมากกว่า
ชั่วคราวใช่ครับประมาณนี้ครับ แป๊บๆก็ผมก็ยังสลัดไม่ออกสักทีก็ต้องเข้าใจว่ามันยัง
มี
มีตรงนี้อยู่ครับก็แล้วแต่คนการคลายเครียดมาแล้วแต่คนนะครับก็ต้องหาให้เจอว่าใครชอบแบบไหน
มี พันธะอยู่ อืม
ประมาณนี้
แบบ ที่เหมาะกับตัวเองใช่ไหมครับ
ครับ
อืม มีแวบๆไหมครับช่วงที่เจอปัญหาหนักๆแบบแวบๆว่า เฮ้ยเราจะไปต่อดีไหมหรือว่าเราจะหยุดดีมี moment แบบอยากจะทบทวนหรือว่าคิดไหมหรือว่ายังไงก็เดินหน้าต่ออย่างเดียวมีแวบแวบแวบ moment แบบ อยากจะหยุดมันมีไหมมีเคยมีคิดแบบนี้ไหมครับ
ขอพูดตามความจริงนะครับ
อ่าครับไม่โลกสวยครับ
ไม่เคยครับ ไม่เคยครับคือผมก็บ่นกับที่บ้านว่าอยากหยุดแต่ในใจไม่หยุดครับต้องไปต่อคือขึ้นหลังเสือแล้วต้องไปให้สุดครับอย่าลงนี่โดนเสือขย้ำคือถ้าผมลงนี่ก็อาจจะเรื่องของหน้าตาว่าจะเอาหน้าไปสู้ใครกลับเมืองไทยแบบ
โอ้ ไว้สุดใช่ ครับ
เงียบๆเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ไม่ได้นะครับ ก็สู้จนสุดๆนะครับอาจารย์ซึ่ง professor ยังชมผมเลยว่าตอนสอบจบว่าคุณนี่สู้สุดๆเลยนะเพราะว่า อะไรเงี้ยครับก็ท่านก็ชมเลยตอนวันที่สอบป้องกันวันนั้น ก็ยังจำได้ถึงทุกวันนี้ครับ
อ๋อ แล้ววินาทีตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ท่าน
เหมือนมันปลดล็อกไหม
ก็ ปลดล็อกทุกอย่างครับก็ทุกอย่างคือเหมือนกับสิ่งที่อั้นมาหลายปีครับอั้นมาถ้านับตอนที่เริ่ม burnout ก็น่าจะสัก2-3 ปีแล้วว่าเราทำได้แล้วอะไรเงี้ยครับปลดล็อกทุกอย่างแล้วโล่งครับว่าโอเคเราผ่านมาละ ครับตอนนี้ พอย้อนกลับไปมองรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆเลยครับอันนี้จากประสบการณ์นะครับถ้าหลายคนผ่านตรงนี้ไปได้ไปลองมอง ย้อนมองดูเรื่องเก่าๆจะรู้สึกว่าแค่นี้เองเหรอทำไมต้องเครียดอะไรเงี้ยผมก็เป็นครับ
แต่สภาวะมันคนละเวลามันไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
อืม ตอนนั้นเบ็ดเสร็จอาจารย์ก็ใช้เวลาเรียน7 ปีเต็มเลยไหมครับ
ตอนนั้นจริงๆ6 ปีครับอาจารย์แล้วก็
อ๋อ
พอหยุด ก็ปีหนึ่งไม่ได้ทำอะไรคือเขียนเล่ม วิทยานิพนธ์อย่างเดียวครับ1 ปีรอสอบครับจริงๆแล้วผมเรียน 6 ปี
ตอนท้ายตอนปี
ครับตอนท้ายใช่ครับครับใช่ครับอันนั้นก็เป็นช่วงที่ลำบากเหมือนกันต้องพยายาม
สุดท้ายใช่ไหม อ๋อ
เรียกได้ว่า ให้ตัวเอง มุ่งจะเขียนให้ได้หลายคน นักเรียนไทยที่ผมรู้จักหลายคนมา professor บอกว่าให้คุณไปเขียนงานแล้วก็ จนบัดนี้ยังไม่ได้ไปสอบนะครับบางคนเป็นสิบสิบปีละ ผมก็ไม่เข้าใจเกิดอะไรขึ้นเนาะตรงนี้
อืม มันไม่ต่อเนื่องใช่ไหมหรือว่าไง
ครับไม่ต่อเนื่อง มันไม่อาจจะไม่ต่อเนื่องหรืออาจจะพอจะได้งานทำก็อาจจะไม่มีเวลาเงี้ยครับ ก็มีเห็นเยอะเหมือนกัน
อืม
ก็ต้องเรียกได้ว่าต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ครับต้องมุ่งมั่นต่อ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 ไปให้จบ
ต้อง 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 keep momentum ด้วยมั้งใช่ไหมครับ
ครับใช่ keep momentum ถูกต้องครับอาจารย์
ความ ถ้า ถ้าแบบหยุดไปอาจจะไปแอบไปแวะไปทำงานมันโอกาสที่จะไม่ต่อเนื่องสูงเลยครับเท่าที่ดู
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
อืมคราวนี้แสดงว่าช่วงที่อาจารย์ เอาตัวเองออกจากสถานการณ์นั้นก็คือ นอกจากตัวเองจะต้องไม่หมดแล้วคนรอบข้างก็ต้องอาจจะกำลังใจจากที่บ้านด้วยใช่ไหมสองแรงตัวนี้
ใช่ครับ ครับผมจากที่บ้านด้วยครับ
มาเสริมกัน
ครับ เพื่อนคนไทยก็อาจจะก็ดีครับก็มีบ้างบางคนให้กำลังใจก็มีครับแต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจคิดว่าผมเล่นอะไรกันอยู่งงไม่เข้าใจว่าผมทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำไม ยัง
ทำงาน
เดี๋ยวจะจบไม่จบแหละอะไรเงี้ยครับก็เข้าใจเขานะครับเพราะว่าเขาไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับการเรียนปริญญาเอก มันเป็นอย่างไรครับ
อืม
ก็ไม่คิดไม่ถือสาอะไรครับก็เข้าใจเขา
อ๋อ แล้วตอนในนักศึกษาที่เรียนด้วยกันกับอาจารย์ส่วนใหญ่เขาจบกันประมาณกี่ปีครับใน advisor เดียวกันเนี่ยหรือใกล้เคียงกันไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นห้าครับ
อ๋อ
5 ปีโดยมาตรฐานผมอาจจะเกินมาตรฐานนิดนึงครับของเขา
อ๋อ
มีสามสี่บ้างแต่นับคนได้ครับประมาณไม่ถึง10% 3 ปี4 ปี น้อย
อืม ถ้าอาจารย์มองย้อนกลับไป อยากจะแนะนำคนที่เรียนปริญญาเอกสมมติว่าอาจจะไปเรียนที่เยอรมันหรืออาจจะเรียนที่อื่นก็ได้ แล้วเจอปัญหาในช่วงเรียนเนี้ย เอาตัวเองดึงตัวเองขึ้นมายังไงอย่างเงี้ยอาจารย์จะมีเทคนิคแนะนำเขายังไงดีครับในช่วงที่แบบค่อนข้างจะ หมดเรียกว่าหมดพลัง <laughs> จะเรียกว่าหมดพลังก็ได้ ครับ
หนึ่งต้องประเมินตัวเองดูก่อนครับว่าเราไหวไหมครับเรา ที่เราไม่อยากจะสู้ไม่อยากจะเรียนเพราะว่าเรื่องอะไร เป็นเพราะตัวเราเองหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นด้วยเรื่องของ อาจจะเป็นโรคอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นเป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ยถ้าใครไม่แน่ใจก็แนะนำนะครับไปพบจิตแพทย์ คือที่เยอรมันเนี่ย ถ้าใครไปหาจิตแพทย์คือไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับคือคิดซะว่า เขาจะคิดว่าเป็นการหาโค้ชการใช้ชีวิตครับไม่ต้องอายครับ
โอ้
ถ้าไม่แน่ใจ
mindset เข้าใจอีกแบบหนึงกับเมืองไทยนะ
ใช่ครับเป็นอย่างนี้ครับครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวอย่างเมืองไทยก็ไม่ต้องกลัวไปพบแล้วถ้าไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าก็ไปหาจิตแพทย์เลยครับ
อืม
ถ้าอย่างคิดตัวเองไหวไหมไหวก็ไม่ต้องคิดว่าตัวเอง ลุยได้ลุยถ้าคิดว่าทำไมมันซึมเศร้าบ่อยอะไรไม่แน่ใจไปพบจิตแพทย์ดีกว่าครับ เพราะว่ายังมีคนไทยหลายคนที่ยังไม่เข้าใจว่าซึมเศร้าเนี่ยเหมือนกับเป็นภาวะที่เกิดจากความอ่อนแอไม่สู้จริงๆไม่ใช่ครับมันเป็นโรคครับเหมือนเราเป็นหวัดใช่ครับเป็นโรคมันเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างนี้ก็ต้องไปรักษา
เป็นโรคใช่ไหมครับ
แล้วก็ดูประเมินตัวเองก่อนว่าไง ถ้าไม่ไหวถ้าหมอว่าคุณเป็นก็พยายามรักษาครับก็อาจจะหยุดไปก่อนแล้วค่อยมาลุยใหม่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนี้ ก็ต้องดู
ประเมินตนเอง
หรืออาจจะ ครับ ก็ต้องดูด้วยว่าปริญญาเอกจำเป็นไหมถ้าคนที่จะตัดสินใจเรียนนะครับจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องเรียน จะเป็นคุณจะเป็นอาจารย์ถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยจำเป็นหรือเป็นนักวิจัยเนี่ยจำเป็นครับแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นนี่ผมคิดว่าไม่น่าจำเป็นเท่าไหร่ก็ไม่แนะนำครับ
อืม
ค่อนข้างเสียเวลาแล้วก็เหนื่อยครับมันใช้พลังงานชีวิตค่อนข้างเยอะ
เหนื่อย พลังงานใช้ resource เยอะมากนะ
ท่านอาจารย์ ใช่ครับท่านอาจารย์ต่ายกำลังเรียนก็น่าจะทราบดีตรงนี้ ครับ
อันนี้ตอนอาจารย์เรียน อาจารย์ไม่ได้ขอทุนหน่วยงานของเมืองไทยไปใช่ไหมอาจารย์ไปขอทุนที่เยอรมัน
ใช่ครับ ของที่นู่นใช่ครับ
อ่าผม การที่อาจารย์ไม่ได้ขอทุนเมืองไทยไปเนี่ยทำให้ความกดดันมันลดลงไหมหรือว่ามันก็ไม่เกี่ยวกันมันก็กดดันเท่าเดิม
ก็ ลดลงบ้างนะครับ
เพราะว่าถ้า รับทุนหน่วยงานมามันก็จะอีกแบบหนึ่งอะมันก็จะมีความกดดันเพิ่มขึ้นมาจากหน่วยงานด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับคือใช่แน่นอนครับกดดันเพิ่มขึ้นครับอย่างผมก็โชคดีไม่มีตรงนี้เพราะว่าทุนที่ผมได้คือให้เปล่าเลยครับคือ ให้แล้วก็ได้งานวิจัยก็คือจบเลย
อืม ก็คือทุนที่เยอรมันล้วน
เป็นผลงานผม ครับใช่ครับ
ๆอืม
ก็ต้องดูตรงนี้ให้ดีก็ถ้าได้ทุนรัฐบาลไทยนี่ก็ต้องพยายามวางแผนให้ดี
ความกดดันก็จะมีสองทาง
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ถามทั้งเมืองไทยว่าเมื่อไหร่จบ ที่โน่นก็ถาม
ใช่ครับใช่ครับ
เวลาจะเรียนก็เมื่อไหร่จบ จะเจอแรงอยู่สองทางเลยครับอืม
ใช่ครับอาจารย์